อะลัยกุม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่อ่ะเดี๋ยวให้สลามนะอัสสลามุอะลัยกุมผมชื่อดานิทวีจิตแล้วก็อาลีบอตอเลยนะ
อืม
อ่ะ
อัสสลามุอัสสลามผมชื่อดานิตวิจิตร
เดี๋ยวเลยอัสสลามุอะลัยกุมให้จบ
อัสสลามุอะลัยกุมผมชื่อดานิตวิจิตร
อ่า
อ่ะ
ปะปะจบ
ผมจะอ่านอลิฟ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดูนะเดี๋ยวว่านับหนึ่งสองสามอัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุม
อ่าผมชื่อ
เอาบอกไปเลย
ผมชื่อดานิตวิจิตรค่ะ
<laughs> ไม่ขาเลยครับ
ครับ
อ่าเอาใหม่เอาใหม่นะ ขาผู้หญิง อ่าเอาใหม่แล้ว อ่าเดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม
อาเลบอตอ
สลามุอะลัยกุมก่อนเลย
อัสสลามุอะลัยกุม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพอหนึ่งสองสามนะ
บอกให้มันเข้าใจก่อน
อ่า อ่ะหนึ่งสอง
สอง สาม
สาม
อัสสลามุอะลัยกุม
อืม
ผมชื่อดานิตวิจิตร
อืม
ผมจะมาอ่านอลิฟให้ฟัง
ผมจะผมจะอ่าน Alif BaTa
อ่า
เออเก่ง
อ่าอ่านเลยครับอาลีบอตอ
อาเลฟบาตาซาจิมฮาคอดาซาโรไซซิมซิมซอดดอตอลอไอกอยฟากอฟกอฟลัมมีนูนวาวฮะมะลิอับซะยาวัสสลามุ
เก่งมากยิ้ม